นำ คณะ ผู้บริหารได้ ร่วมงานในพิธีครั้งนี้ด้วย เพื่อเป็นเกียรติให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อในวาระสุดท้าย ได้นำคณาจารย์ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ได้ นุ่งชุดปกติ ขาวได้ร่วมงานพิธีในครั้งนี้ด้วย
พิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูรัตนภปากร ทองแดงรัตนวันโน อดีตเจ้าตำบลเจ้าคณะตำบลสวนจิกเขตหนึ่ง อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองคูคำ ตำบลสวนจิก อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด